สิ่งแรกที่ Syrup ได้ทำหลังกลายเป็นเศรษฐีพันล้าน ยื่นกฎหมายการห้ามใช้เวทมนต์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเฉะผู้ถวายตังให้เกมของนามิ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติตัวละคร Syrup จากเกมของNomnomnami และเป็นอีกหนึ่งตัวละครในจักรวาล Another Piece of Candy Universe อย่างนั้นผมก็คิดว่าแฟนดอมบางคนน่าจะเรียกอย่างนี้นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปทำความรู้จักกับ Candy Alchemist สุดหล่อเท่แถมโคตรจะเฟี้ยวฟ้าวคนนี้กันดีกว่า Syrup อายุ 27 ปี เป็นเผ่ามนุษย์ และมี role เป็น Candy Alchemist ใช้สรรพนามเป็น she her เกิดวันที่ 12 เมษายนปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Syrup The Ultimate Sweet ซึ่งก็เป็นเกมของเธอโดยตรง และมีแอบไปโผล่ในเกม Lonely Wolf Treat กับ Starry Flower บ้างเหมือนกัน แล้วก็ปัจจุบันในเร็วๆนี้ก็จะมีเกม Syrup 2 ซึ่งเป็นภาคต่อของเกม Syrup The Ultimate Sweet มาอีก เห็นว่าคราวนี้มีธีมเป็นเกม RPG ด้วย ถ้าอยากเล่นตัว demo ก่อนก็สามารถไปสมัคร Patreon ของนามิได้ ส่วน type ของ Syrup เธอเคยบอกว่าเธอไม่สนใจใครทั้งนั้น เพราะเธอไม่มีเวลามายุ่งเรื่องพวกนี้ แต่เธอก็ยังพูดด้วยเหมือนกันว่าเธอรักเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารัก เพื่อนสนิทของเธอในตอนแรกสุดดูเหมือนจะมีแค่พาสทิลเท่านั้น และเธอก็ไม่สนใจที่จะหาเพื่อนใหม่ จนกระทั่งเธอได้มาพบเจอกับ Candy Golem ตัวน้อย ผู้ที่จะเข้ามาละลายกรงที่ปิดกั้นเธอจากการพบเจอกับเพื่อนใหม่ และผู้คนที่พร้อมจะ support เธอ เกี่ยวกับ Syrup ใน Another Piece of Candy Universe เธอถือว่าเป็นเจ้าของร้าน Altaria Sweet ร้านขนมชื่อดัง ที่ทำให้ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เมืองไหน ต่างก็แห่มาที่ Altaria Sweet Station เพื่อมาต่อแถวกันซื้อขนมของร้านเธอกันทั้งนั้น เหตุผลที่เธอตั้งชื่อร้านแบบนี้ เธอเคยบอกไปว่าเพราะที่ทำงานของพวก Alchemist เรียกว่า Altaria และพวกเราก็ขายขนมหวาน นั่นทำให้ชื่อร้านออกมาเป็นตามนั้น เธอยังเคยพูดไว้ใน comic ด้วยว่าสมัยเรียนเธอเก่งวิชาวิทย์ ก็ไม่ค่อยจะแปลกใจเท่าไหร่นะ เธอมักจะทำงานอยู่ในห้องใต้ดินที่ร้านและมอบหมายให้พาสทิลช่วยดูแลบริหารร้านให้ แต่บางครั้งเธอก็จะพากัมดอบพาสทิลออกไปประจนภัยเพื่อตามหาวัตถุดิบมาทำขนมหวานเหมือนกัน ถึงเมืองที่เธออยู่จะเต็มไปด้วยผู้ใช้เวทมนต์ แต่ธุรกิจของเธอกลับเป็นสิ่งปราศจากเวทใดๆ และเธอจะไม่พอใจอย่างมากถ้าหากมีลูกค้าคนไหนทำขนมของเธอปนเปื้อนสิ่งเหล่านั้น เนื่องจากอยู่ท่ามกลางผู้ใช้เวทมนต์ทำให้ไม่วายที่จะมีคนรอบข้างดูถูกเธอบ้าง ทำให้เธอต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะพิสูจน์จุดยืนและทำให้คนอื่นจริงจังกับเธอ และนั่นก็คงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ Candy Alchemist คนนี้ปิดกั้นตัวเองจากผู้คนและไม่ถูกกับผู้ใช้เวทมนต์มากขึ้นไปอีก เธอเป็นคนมีนิสัยยึดมั่นในเกียรติและศักดิ์ศรี ถึงเธอจะดูมีบุคลิกที่แข็งกระด้าง และไม่สนใจคนรอบตัว แต่ก็มีหลายครั้งที่แสดงให้เห็นว่าเธอเองก็เป็นห่วงและใส่ใจคนรอบตัวเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นแม่มดที่เคยเป็นคู่ปรับกัน เธอก็ยังคอยช่วย take care และช่วยรับฟังปัญหา จนก้าวข้ามปมด้อยของตัวเองไปได้ และยอมเปิดใจกันในที่สุด ก็มีประมาณนี้สำหรับประวัติของ Syrup คร่าวๆ ผมอยากลองทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการเล่าประวัติหรืออะไรแบบนี้มานานแล้ว แต่พอเป็นประวัติของตัวละครผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะพูดได้มากแค่ไหน เพราะว่าถ้าพูดเยอะไปกลัวจะกลายเป็นการ spoil เพราะว่าจุดประสงค์ของผมก็คือ อยากให้คนที่ยังไม่ได้เล่นเกมแล้วเข้ามาฟังรู้สึก enjoy ผมก็เลยพยายามเลี่ยงที่จะไม่พูดเนื้อหาที่มันลึกเกินไปนะสำหรับใครที่มีไอเดียหรือความคิดอะไรดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ หรืออยากให้ผมเล่าแบบเต็มๆไปเลยก็ลองบอกกันมาได้นะ ก็ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ